วันนี้เถ้าแก่ไพใจดี พามาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวปลา นอกจากก๋วยเตี๋ยว
เ
ยังมีปลาลวกอีกด้วย
เออ
ถามคนพามาเลี้ยงก่อน เป็นยังไงรสชาติ
โอ้อร่อยแซ่บโอ้อร่อยดีมีมีเขาเรียกอะไรวะเนี่ย
แซ่บ
ไอ้เต้าหู้เนี่ยอืมอร่อยเลยเนี่ย
อ่า อ่าน้ำจิ้มอย่างดี
ครับ
ไหน เอาลองให้ดู
อันนี้ปลาปลา
เปิบเอาลองเปิบสิ
นี่ปลาครับปลาปลาครับอืม อืมอร่อยครับ
เอาจิ้ม
อร่อยจริง
นี่
อ่านี่ครับ
เอา
นี่ครับ นี่ น้ำเต้าหู้
อืม
เต้าหู้ยี้อืม อร่อยครับอ้าว อืม อร่อยจริงครับอร่อยจริง
เขาบอกว่า กินปลาเนี่ยปัญญาดี <laughs> ฟังเสียงสดเนี่ยโอ้
อืมใช้ได้เลย
คน ดูคลิปเนี่ยน่าจะ
อื
<laughs> น้ำลายไหล
ม